Zwischen Wolkenkratzern durchs Nightlife, Backspiegeln die Skyline, Rollen sechs sechs ohne Verdeck, erzähl uns nichts über Lifestyle. Zwischen Wolkenkratzern durchs Nightlife, Backspiegeln die Skyline, Rollen sechs sechs.
มาฮะ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะฮะ เอามาว่ากันต่อที่ อี พี ที่สองนะฮะ เอ้ย อี พี ที่เจ็ดแล้วนะครับ เอ่อ อันนี้น่าจะเป็นตอนจบแล้วนะ ตอนจบ อี พี ที่เจ็ดแล้วนะฮะ Tree of Life อ่า เอาต้น เอา เอาชีวิตรอดจากต้นไม้เหรอ โอ้โห เสียงเพลงไตเติ้ล เอาฮะ เมื่อวาน เอ่อ เราแยกกันกับอารีนาแล้วก็ เอ่อ โคอี้นะ โคอี้หรือตัว ไม่ใช่ตัว เอ่อ ผมเรียกหล่อนว่า
Ah, what the hell am I doing?
นางกาลกินี โอเค ฉันต้องทำได้ What the hell doing นางโคอี้
Shit.
โอ้ yes นี่คงเป็นเรซินนะฮะ ยิงแล้วจุดติดไฟนะฮะ นั่นไง เรซิน โอ้โห นี่มันมีแต่น้ำยาเรซิน อู้ มันแดกเรซินนี่นะ นั่นไงกูว่าแล้ว โอ้โห มันแดกเรซินเข้าไปแล้ว ดูดิ
What the hell?
มันคืนชีพแล้วครับท่านผู้ชม
Drake.
เด็ก
Drake!
เด็ก กูอยู่นี่ โอ้ย เอาไงดีวะ
Hold your fire! Hold your fire!
เดี๋ยวเดี๋ยวหยุดก่อนหยุด หยุดยิง
He's mine. Sorry, pal.
เขาฉัน เสียใจนะพอ
You're not my type.
เธอไม่มีทางเลือก มีน้ำกะทิไหมครับอ๋อสวัสดีนิคิงด้วยนะสวัสดีจิตที่ชัยด้วยนะผู้ติดตามครบ หนึ่งพัน ปี
No.
ฝากกดไลค์กดแชร์เข้ากลุ่มคนรัก เฮียตู่ด้วยนะ
No, no, no. You have got to be kidding me.
โอ้ไม่ ไม่ไม่ ไม่อยากจะเชื่อเลยอะมันไม่เป็นอะไรอะโอ้โหมันแดกเรซินเข้าไปแล้วกูจะปราบมันยังไงนี่ไงครับลูกซองคู่ <laughs>
Ah, shit.
ขำ โอ้ชิด
Cannot die here!
มามาโอ้ย
Come and get me.
โอ้โหโดนนะ
Okay.
ไหนวะ
Come and get me.
โอ้ย
Come and get me.
ขึ้นมา
You're going to die here!
บุบบุบบุบไหนวะอุ้ยอุ้ย
No! You think you can stop me?
อืมฉันจะหยุดเธอนั่นแหละ อืม
Bring it on!
ข้างบนว่ะ
Stand your ground like a man! Come on, you big ugly bitch.
อืมมันมาแล้วมันมาแล้ว เด็ก ไหวเปล่านายไหวปคอเปล่า
Come and get me.
อืม
No!
นัดหนึ่งเว้ย
You will not stand in the way of destiny!
ไม่มีทางหยุดกูได้
Have some of this!
ก็ลองดู คิดว่าฉันหยุดนายไม่ได้ก็ลองดูครับ เพื่อน โอ้โหมัน
Have some of this!
มันข้างมันปาระเบิดแล้วอ่ะท่านผู้ชม
You're going to die here!
โอ้โหเฮ้ยระเบิดระเบิด จังหวะนี้แม่งต้องห้ามตายเลยว่ะ
And your ground.
เฮ้ย
Eat this!
เอ้ย อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตาย
Eat this! I want to die! Bring it on!
เรียบร้อยป่ะ เรียบร้อยไหม ลบลบลบ ถอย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  ลบ ถอย โอ้มันต่อยไม่ได้ว่ะ สงสัยน่าจะอีกปีนึงอะ
Stand your ground and fight! Have some of this! You're going to die here! Come on! Break! Stand your ground like a man!
มาทางนี้ เรียบร้อย เรียบร้อย cutscene ครับ โซลวิส โอ้โหไอ้เหี้ยนี่ชื่อโซลวิสเหรอเอาไงต่อ หยุด ยกมือขึ้น ผู้มืออยู่ห่าง
Think I am a monster.
กูไม่คิดว่า มึงจะคือ monster
But you're no different from me,
แต่ มันคงเป็นข้อที่แตกต่างจากฉันเด็ก
How many men have you killed? How many just today?
ฉันฆ่าคนมามากมาย แต่วัน นี้
That's it, boy.
นั่น
No compassion,
คือเด็กผู้ชายคนนี้
no mercy.
เอาสิ
Do it!
ทำสิ
No.
ไม่ มึง เอ้ยทำไมมึง
You don't have the will.
แต่มึงจะต้องทำนะ
Maybe not.
ฉันอาจจะไม่
But they do.
แต่นั่น ดูสิ่งเหล่านั้นสิ อื้อหือสรุปรันใช่ไหมร่อนร่อน ไม่รันคือตาย เหมือนไอ้ไอ้ตัวเขียวๆนี่ในหนังเรื่องอะไรวะ เอาอะไร สเต็ปครับ สมบัติไม่ได้หรอก มาตามหาอัญมณีสรุปว่าเป็นแค่น้ำยาเรซิ่งโง่ๆโดดจับได้แล้ว เออผมคิดแต่แม่งตกลงไปแล้วนะ โอ้เย็ดเปียดขึ้นมาดิมึงชักช้า แล้วก็ตายห่าหรอกนี่ไงโอ้ยนี่ไงว่าแล้วโอ้ยเน็ตโกอี้เน็ตเว้ยวิ่งอะไรกูบอกมึงวิ่งหลังมึงน่ะหลังมึงโอ้โหกิโอ โอ้โห double kick ไอ้ตัวไม่ไม่ไม่โอ้โหนิ้วมึงเกาะยิ่งกว่าจิ้งจกอีก แม่งลุ้นทุกฉาก ไป อ้าว
Come on, we gotta get her out of here.
เราต้องพาเธอไปออกจากที่นี่
Up we go.
ตัวคนนี้คือ
Come on, Sunshine.
Come on Sunshine ไปเลย Sunshine พัด
What the hell did you do back there?
Oh, you know, save the world.
มันกลับมาจากที่นี่ได้ยังไม่รู้อ่ะ
Okay. You got her?
ดูนั่นสิ
Damn it, we gotta move faster. Here. Let's go.
เธอต้องไม่เป็นไร
Oh no.
Elena. Oh, God, no.
โอ้ พระเจ้า
Elena, hold on, all right? Just hold on.
อารีนาแข็ง ใจไว้ก่อน
Come on, stay with us. You're gonna be okay, all right? You're gonna be fine. You're gonna be just fine.
เธอต้องไม่เป็นอะไรนะสีต้องไม่เป็นเลยอารีนา
Elena, don't do this. Elena!
ทำเลยตื่นมาสิ
Om mani padme hum, Om mani padme
speaking ภาษาทิเบตนะฮะ
Om mani padme hum, Om mani Om mani padme hum, Om mani padme hum, Om mani padme hum.
อื ม อมมาละปึก มาละกุกมาละกุยมาละกุกมาละกุยเอามาละเป็กมาละเป็ก
Trek la
เทคละ
Shepherd ཁྱེད རང ལ དགའ པོ བྱེད ཀྱི རེད.
Tujiche.
So, it's been a long, strange trip, hasn't it?
นั่น อื
Yes, it has.
มมันอาจจะ ยาวนาน
You know, you should play the hero more often.
คุณรู้ไหม
Suits you.
ในการที่จะเสนอไอ้ชุดให้เธออะ
Nah.
ชุดอะไรวะชุดสูทอะไรวะ
Tell me something, Nate.
บอกฉันบางอย่างสิเน็ตอะไร ล่ะ
Do you love her?
เธอรักเขาเธอเธอนั่นหมายถึงเขาคนนั้นอารีนา
Chloe, I'm sorry.
ฉันเสียใจนะ sorry ไม่ไม่ไม่
No, it's fine.
เป็นไร
Really, it's all right.
ความจริงนะ
Just do yourself a favor, cowboy.
เชื่อตัวเองเถอะนู่นบอกเขานู่น
Tell her.
Chloe.
No.
โคอี้ไม่
My turn to walk away. But admit it.
อืม
You're gonna miss this ass.
แล้วกลับไป กลับไปไหนวะสรุปว่ามึงตั้มกันตั้งแต่ part แรกแล้วมึงมาให้
Well, look who's not supposed to be out of bed.
อารีนา ไม่นะ
Yeah, she's a lousy patient.
มันไม่เร็วเลย อ่ะ
Stubborn as all hell.
I'm not stubborn, I'm just restless.
เอาไอ้ซอรี่มึงมายังไงไอ้ซอรี่
So, no giant sapphire.
เอาละ
Once again, no.
And you're sure?
อีกครั้งนึงเหรอ
Yes.
แน่ใจนะ
Just a metaphor, I'm afraid.
Metaphor ain't gonna pay your bills, kid.
มิทาฟูคืออะไร วะ
Well, something else will come along. Just gotta have faith.
มีบางอย่าง
Yeah.
ที่คามาเร ล่า
That and a quarter will get you twenty-five cents.
หลังจากยี่สิบปี
Uh, which way'd Chloe go?
เออนั่นเธอทำอะไรกับโคอี้นู่นนะ
See you later.
โอเคแล้วเจอกันทีหลัง
Uh-huh.
You're a dirty old man, Sullivan.
Uh-huh.
อืมเธอทำอะไรกับคีโอ
You did good, Nate. I think he'd approve.
ฉันคิดว่าฉันอนุญาตให้
Yeah.
Uh-huh.
อะไรนะ
So where do we go from here, huh?
เราจะไปยังที่นั่นน่ะ
I don't know.
ฉันไม่รู้อารีนามึงยังเจ็บอยู่ นะ
I hadn't thought that far ahead.
Of course not. But then again,
แต่
neither have I.
อีก
Good.
จนกระทั่งอีกครั้งหนึ่ง
So, on a scale of one to ten, how scared were you that I was gonna die?
หนึ่ง สเกลหนึ่งถึงสิบคืออะไรสเกล
Four.
four สี่ให้แค่สี่
Four?
Yeah, why?
เองเหรอ
A four.
Four.
เยอะอะ
Yeah.
สี่
You were at least an eight.
An eight.
อืมฉันคิดว่า
You were a total eight.
จะสักจะสักแปดนะ
An eight? Those guardian things were an eight.
เอ
Are you kidding me?
อ
Yeah, those were terrifying.
What's a ten?
เอาละเท่านี้ก็พอแล้ว
Clowns.
Clowns over my death?
Cloud over my desk อ๋อ
I I hate clowns.
Clowns?
I hate clowns.
หมายถึงว่าเราจะต้องตาย อ่ะ
Oh my word. You thought I was dead. No, you thought I was gone.
No.
Yes, you did.
No, no.
I saw you shed tears.
No, I had you all along.
เถียงกันเถียงกันเรื่อง
You shed a bunch of them.
อะไรวะ
Tears?
Mm-hmm.
It was raining.
No, it was not. <laughs>
You were unconscious and it was raining.
It was totally sunny out and you were bawling.
It wasn't sunny. You were unconscious.
Whatever. I kept your tears in a jar. I have proof.
I'll give you five. How's that?
โอเคฉันให้ห้าก็ได้อือหือจบแล้วครับ Naughty Dog อ่าอันนี้นะโลโก้มาผู้พัฒนามาเดี๋ยวผมจะยังไม่ปิด stream นะเดี๋ยวผมจะให้ผู้ผู้ชมชมเอ่อ end credit ไปเรื่อยๆฮะขอบคุณสำหรับที่ติดตามชมกันทุกๆ part ทุกๆฉากทุกๆตอนด้วยนะครับขอบคุณมากสำหรับคนที่ donate ส่งดาวหรือว่าคนที่กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจขอบคุณมากครับขอบคุณจากใจจริงครับเดี๋ยว อี พี หน้าจะมาเล่นอะไรต่อดีตอนนี้โปรแกรมเยอะมากโปรแกรม stream <laughs> แต่ไม่รู้จะเล่นอะไรเกมเยอะจริงๆเล่นไม่หมดโอเคครับชม end credit ไป